มาแล้วครับขบวน สี่หนึ่งเจ็ด นะ ก็วันนี้ช้าอยู่ สิบ นาทีนะวันนี้ก็กำลังจะเข้าจอด สถานีเมืองพลนะ วันนี้มีผู้โดยสารขึ้นเยอะนะที่สถานีเมืองพลนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะ เด็กนักเรียนก็จะกลับเข้าตัวจังหวัดนะฮะ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีเมืองพลที่นี่สถานีเมืองพลผู้โดยสารโปรดลงจากขบวนรถ ตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาให้ครบถ้วนนะครับที่นี่สถานีเมืองพล เทียบชานชาลา ที่สามเป็นขบวนรถท้องถิ่นที่สี่เจ็ดรับส่งผู้โดยสารต้นทางนครราชสีมาปลายทางสถานีอุดรธานีครับ
น่าจะขึ้นเกือบ สามสิบ คนได้นะฮะเท่าที่ มองจากสายตานะ ผมว่าน่าต้องมียืนกันบ้างนะเพราะว่าก็ พ่วงมาแค่สี่คันนะ สำหรับคนที่ไปขึ้นบ้านไผ่นี่ แล้วจะไปขอนแก่นนี่น่าจะได้ยืนจากบ้านไผ่ไปขอนแก่นนะ <laughs> เพราะว่าที่เมืองพลก็น่าจะเต็มแล้วนะ
ขบวนรถท้องถิ่นที่สี่เจ็ดออกจากสถานีเมืองพลจะรับส่งผู้โดยสารสถานีบ้านหนองสถานีบ้านไผ่เป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
ผู้โดยสารเต็มพอดีเนี่ยไม่มียืนเนี่ย เท่าที่มองเข้าไปในรถนะ แต่สำหรับ คนที่ขึ้นบ้านไผ่แล้วได้ยืนแน่นอนนะ <laughs> เพราะว่าเมืองพลก็เต็มแล้วนะ